วันนี้เราจะมา ให้ดูนะครับเทคโนโลยีสื่อสารนะครับสำหรับคนยุค เก้าสิบ นะครับตอนนี้ก็เป็นผู้ใหญ่นะครับวัยกลางคนนะครับ ยุค สองพันยี่สิบสาม นะครับอ่าอันนี้เป็นเทคโนโลยีการสื่อสารตัวแรกนะครับที่ผมมีหลังจากมีโทรศัพท์นะครับบ้านนะครับก็จะเป็น Packlink นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Motorola นะครับรุ่น Skipper Jazz นะครับ ตัวนี้หาซื้อมาเองนะครับได้มาในราคานะครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับอันนี้ซื้อที่ Big C นะครับตอนนี้ Big C ก็เพิ่งมาเปิดใหม่ๆที่ลำปางนะครับ ซื้อมาเมื่อวันที่เก้านะครับเดือนห้าปี สี่หนึ่งนะครับก็ ยี่สิบห้า ปีนะครับ ถามว่ายังใช้ได้อยู่ไหมนะครับอันนี้เป็นตัวกล่องนะครับแต่ตัวตัวตรงนี้มัน หายไปละนะครับไม่แน่ใจว่าหายไปที่ไหนนะครับอันนี้มีคนซื้อให้ ปกติไม่ชอบสีแดงนะครับอ่าโอเค ก็จะเป็นตัว Motorola นะครับ Skipper Jazz ตัวนี้นะครับ ถามว่าปัจจุบันยังใช้ได้ไหมได้นะครับแต่ระบบมันไม่ดีแล้วนะครับ วิธีการใช้นะครับ คนที่ต้องการส่งข้อความให้เรานะครับก็จะไปโทรศัพท์บ้านหรือโทรศัพท์ตู้นะครับ กดหนึ่งหนึ่งสี่สี่นะครับเป็นของ Packlink นะครับมันก็จะมีค่ายอื่นด้วยนะครับอ่า Motorola ตัวนี้นะครับยังใช้ได้อยู่นะครับนี่เห็นไหม นี่ครับ มีให้เลือกฟังก์ชันนะครับอันนี้ก็เป็นเลื่อนปิดเครื่อง ตั้งเวลาปลุกนะครับตั้งตัวอักษรวิ่งนะครับ ปิดเตือนต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตั้งเวลานะครับ อันนี้เลือกฟังก์ชันนะครับก็ลองกดดูอ๋อระบบเสียงนะครับ เลือก ไม่มีสัญญาณเตือน โอเค นี่ครับฟังก์ชันหลักๆก็มีเท่านี้นะครับฟังก์ชันปิดเครื่อง ตั้งนาฬิกาปลุกนะครับตั้งได้ตั้งตัวอักษรวิ่งคือ เวลาเขาส่งเขาจะฝากข้อความไว้นะครับแล้วศูนย์ก็จะส่งข้อความมาที่ ตัว เพจเจอร์เรานะครับหรือว่า Packlink เขาจะเรียกว่าเพจเจอร์นะครับแต่จะเป็นยี่ห้อของ Packlink นะครับ ทุกอย่างก็ยังใช้การได้ปกตินะครับเปิดไฟได้ด้วยนะครับนี่ใช้เวลากลางคืนมองไม่เห็นนะครับ ปิดไฟ ไม่แน่ใจนะครับปกติผมไม่ได้ลบข้อความนะครับไม่แน่ใจว่าเพราะมันไม่ ไม่มีสัญญาณหรือเปล่าเมื่อเราเมื่อก่อนเราก็จะได้รับข้อความที่มีคนส่งให้แล้วก็ข่าวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสลาก เมื่อถูกรางวัลนะครับ ก็ผ่านมา ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับตัวเครื่องก็ยังใช้การได้อยู่นะครับอ่า นี่ลองตั้งเวลาละตั้งได้นะครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่ามันไม่มีเสาสัญญาณหรือว่ามันถูกปิดระบบไปแล้วนะครับเราเลยไม่มีข้อความบันทึกในเครื่องนะครับ หรือว่าลบไปแล้วนะครับไม่แน่ใจนะครับ มันจะมีกล่องข้อความอยู่ตรงนี้นะครับให้เราเห็น เป็นภาพกล่องข้อความอยู่ตรงนี้ โอเค มาถึงอุปกรณ์ตัวที่ สองนะครับก็คือเป็นซิมโทรศัพท์นะครับอันนี้ก็เป็นซิมแรกนะครับในชีวิตเลยนะครับและซิมที่เบอร์ที่ใช้ปัจจุบันเป็นเบอร์ที่สองนะครับเออเบอร์แรกอยู่ตรงนี้นะครับ อ่านี่ เมื่อก่อนไม่มีการลงทะเบียนเหมือนตอนนี้นะครับอ่า ตัวนี้ ซื้อมาเมื่อปี สองพันสอง นะครับ ก็ผ่านมาแล้ว ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ แล้วก็มาเจ้าโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวที่ สี่ ในชีวิตนะครับ เริ่มจากตัวแรกจะเป็น Nokia สามสองหนึ่งศูนย์ นะครับเป็นโนเป็นโทรศัพท์รุ่นแรกที่ไม่มีเสานะครับ ตัวนั้นที่ไม่ได้เก็บไว้เพราะว่าขายต่อไปแล้วนะครับขายเป็นมือสองนะครับก่อนที่จะออกเป็น Motorola ที หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับตอนนั้นก็สมัยเรียนนะครับ ตัวนั้นก็เอาไป turn นะครับซื้อตัวใหม่เป็น Motorola อี สามหกห้า ส่วน อี สามหกห้า หายไปไหนนะครับมีคนเอาไปใช้และทำหายนะครับ ก็เลยมาเป็นตัวนี้นะครับเป็น Nokia N เจ็ดสิบ นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะครับว่ายังมีอะไรอยู่ในกล่องไหมนะครับ แกะออกมา ผมบอกว่าโทรศัพท์เมื่อก่อนเขาทำแพ็กเกจน่าใช้กว่าโทรศัพท์ปัจจุบันนะครับมัน ดูจะเทอะทะแต่ว่า มันดูมีคุณค่าแล้วก็มีราคานะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ถามว่าซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะครับปัจจุบันตัวนี้ก็ยังคงอยู่นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็ยังคงใช้การได้นะครับ แต่รู้สึกว่าแบตมันน่าจะเสื่อมละนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับมีกล้องหลังมีแฟลชด้วยนะครับ มีกล้องหน้าด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าแบตเสื่อมหรือเปล่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้ลองเปิดแล้วไม่ติดนะครับ ตอนนั้นยังเปิดยังติดอยู่เลยนะครับแต่แต่วันนี้ไม่ติดไปซะละ นะครับ มันน่าใช้เพราะว่า มันผมว่ามันออกแบบแพ็กเกจมาดีและดูมีคุณค่านะครับอันนี้เป็นหูฟังนะครับก็ยังใช้ได้อยู่ หูฟังของ Nokia นะครับ ถามว่าได้มาตอนไหนนะครับ อันนี้เป็นสมุดคู่มือ อันนี้เป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จก็ยังอยู่นะครับอ่านี่ของ Nokia เลย ของเก่ามันจะทนมากเลยนะครับ ที่เลือกใช้เพราะว่าดูแล้วมันมันน่าจะตกยุคไปละนะครับ ตอนนั้นซื้อมาได้ในราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้ได้ตอนทำงานลำพูนนะครับ แม่วังสื่อสารนะครับ เสียดายทำไมเปิดไม่ได้วะนะครับ อันนี้เป็น Nokia นะครับ ใครเด็กยุคใหม่น่าจะไม่ทันนะครับ ผมยุคเก่าจะทันตัวนี้นะครับ ของใครมีอุปกรณ์สื่อสารนะครับลองมา โชว์กันหน่อยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ